แซ่บบ่จันป่อง
แซ่บครับแบบบ้านๆนะครับ
อืมพี่น้องกับเหงื่อแตกพุ่นนะ
ยางตายครับ
นะฮะขาดหลายพี่น้องครับแกงหน่อไม้ใส่หอยครับผม
ครับ
ต้มเป็ด นะฮะจีหนังครับ ขากหลายกินมาลากินกินอืม สุดยอดครับทมบรรยากาศทงไฮตรงหน้าบ้านเฮา นะฮะ อืมก้นกินเลือด เขาเลย โอ้ อืม สบายดีจัดป่อง
สบายดีครับ
ไปไหนกันพวกเราสวัสดีครับอ้น
อันมาเรียนหน้า เอฟ ซี ครับ
ฮะ
มาเรียนหน้า เอฟ ซี ครับ
พี่น้องครับบรรยากาศครับพี่น้องโอ้โห สุดๆเลยครับภูเขาสวยงามพี่น้องเอ้ย นะฮะ สวยงามมากเลยนะครับ นะครับอันนี้เขาว่าเงื่อนสัวพนา เออ นะครับ แก้วพี่น้องแก้ว นะครับป้าเดินทางเข้า มายามหน้าหนองไส้ครับ เข้ามาทางปากเซลาวไตพี่น้องครับโอ้โห แก้วหลายพี่น้องเอ้ยนะครับสุดๆเลยนะฮะ ไปพี่น้องครับ เดินทางครับผม น้องว่าสิแกงหน่อใหม่กับจีหนังเข้มสู้กินมือนี้ <laughs> ของหมักเลยจีหนังจีหนังครับพี่น้องครับแก้ว เอ้ย ฝ่าไปใส่ยันนี่ สบายดีน้อง โอ้แก้วพี่น้องแก้วเดินทางครับ บรรยากาศโอ้อ่อนซ่อนครับ เห็นธงไห้ตรงหน้าไปไหนกินฮอตบัน เฮ้า บรรยากาศภูเขางามหลายพี่น้องเอ้ยนะครับ สุดยอดนะครับสวยจริงๆ เอามาจะได้หูจากอาจารย์ป่อง ป่อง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  <laughs> สบายดีน้องๆคร
สบายดีคัรับ
บสวัสดีครับพี่ป่องด้วยนะครับบรรยากาศครับผมเพิ่งนอนตื่นครับที่แรกว่าจะไปคั่วเป็ดชวนน้องพี่น้องครับไม่อยากเข้าไปใกล้เพื่อน
สวัสดีครับ อืม
เพื่อนเฮ็ดน้ำเป็ดน้ำหนึ่งที่จริงอ่ะ ก็ไม่อยากให้ขาดหรอกแต่ว่ามันมาเพิ่งเป็นประเภทนี้เพิ่นเนาะ
ครับ
เออเพิ่นเฮ็ดสู้กินเฮาก็บ่ได้เรียกร้องว่าอยากกินหยัง
ครับ
นะครับน้องเอลครับน้องไส้นะครับเจ้าของ
ครับสวัสดีครับ
โรงแรมหงวันธรรมหงวันคล้อง
หงหงวันค่ำ
ผมมันข้อมันค่ำ
หงวันคล้องหงวันค่ำแต่ก็เป็นหงวันทองเนาะ
แมนค่ำขึ้นราคาวันนี้
เออนะครับน้องเอลเออค่ำเป็นราคา
อ๋อค่ำคือราคา
ค่ำขึ้นแล้วเปลี่ยนเป็นของมัน
มาลาซื้อหยังครับ
ซื้อเพชร
เพชร
สบายดีน้องชื่อเบิร์ด
เบิร์ดเฮ้ย
สบายดีน้องชื่อโจ
โจกนะครับเจ้าของคืนที่มาแล้วละ
ซื้อเอ็ม
เพชร
เอ็ม
เอ็มเนาะเอาเฟอร์รี่มาใส่
เออ
เฟอร์รี่บ่ได้มา
เมาแห้งสิ
เฟอร์รารี่
เมาแห้ง
<laughs> บรรยากาศพี่น้องครับมื้อนี้เฮามากินอาหารแบบบ้านๆเฮา
ครับ
นะครับโอ้คักหลายซื้ออ้วนบ่ละ
ชื่อป่องครับโอ้บ่แม่นเนาะ
ซื้อป่องครับผม นะครับมื้อนี้น้องไส้
โอ้ยพี่ปองอยู่
แกงหน่อไม้ใส่อ่าใส่หอย
ชื่อหอยครับ
มาหอย
หอยจูบหอยขมบ้านเฮาพี่น้องครับโอ้โหอันนี้คือ
ครับ ต้มกระดูกเป็ด
ต้มเป็ด
ต้มเป็ดครับต้มเป็ดแจวพี่น้องครับก้อย
มั้ง
หอยหอยโคง
หอย อือหอยจะเรียกหอยโขมอะไรเนี่ย
ปนกัน
บนกัน
โอ้
อันนี้คือลาบเป็ดนะครับพี่น้องครับบรรยากาศโอ้โหอันนี้คือเลือดแปลงเป็ดนะครับโอ้โหสูตรดั้งเดิมจากเมืองลาวเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ปากเซ่แล้วแต่เอาปลากินครับลุยน้องลุยลุยลุย
น้ำ
กินได้เอาได้อันนี้คือหนังที่ผมชอบนะคือหนังเค็มนะฮะ พี่น้องครับโอ้โห จีหนังครับพี่น้องครับผม ถึงพี่น้องเอายกยกขอมาน้อง ให้น้องไหม
มาได้ทางบนเขา
ฉันบอกเขา
จะไปครับแล้วยามหน้าน้องไส้ครับ เอวผ้ามาเอวน้องไอเพล
เอวเอวน้องไอเที่ยว
คือกองกัน
อืม อืม อืมอร่อยอิ่มเหรอครับ
ฮะ กินกินหอยเขายั่งเขาว่ากินหนังเขาเบิดบอกคนว่า
อืมงานครับครับครับ
เอาอีกเอาอีก
อืมอืม มาพี่น้องครับมากินข้าวด้วยกันนะพี่น้องเนอะ
ไอ้ครับนี่เนี่ยไอ้มากอีกแบบหนึ่ง
อืม
อืมแป้ง
เดี๋ยวแป้งเป็ด
อืม เดือดแกงไปพี่น้องเบิ้งครับ
มึงหน้ามึงหน้า
บีบมะนาวปะ
มึงหน้ามึงหน้า
ใช่หรอบังเน่า
อือหือ ก็ยังยิ้มเนี่ยหมดละ เอาเบิ้งครับ บีบ มะนาวนะฮะ อือหือ ครับเบิ้งครับ เกิดแปลงเป็ดนะฮะโอ้โห อืม
เป็นไงพี่
แซ่บครับ หอมตะไคร้ เด็ดครับเด็ดเด็ด มากินข้าวด้วยกันพี่น้องเด้อ แซ่บบอจันป่อง
แซ่บครับ แบบบานๆนะครับ
อืมพี่น้องกับเหงื่อแตกคุณนะ
จางตายครับ
นะฮะขาดหลายพี่น้องครับแกงหน่อไม้ใส่หอยครับผม
ครับ
ต้มเป็ด นะฮะจีหนังครับ ขากหลายกินมาลากินกินอืม สุดยอดครับทมบรรยากาศทงไฮตรงหน้าบ้านเฮา นะฮะ ยูลุมเขาเอิญทั้งนี้จังลุมเนาะ
อยู่ลุม
ยูลุมอืม ครับอืม แกง แกงหน่อไม้ แซ่บหลาย มาพี่น้องมา อือหืออร่อย คักหลาย นี่คือ ข่อยบอกหอยพี่น้อง
ก้อยบักหอย
อืม กรอบดิ หอยมันสดพี่น้องครับ น่าปะ นี่เลย
พอแล้วครับ
อืมก้นกินเลือด เขาเลย โอ้ อืม กินข้าวว่าเป็นนักมวย
หืม
กินข้าวว่าเป็นนักมวย
ครับ
เฮ็ดเบียร์กับคนป่วย
อืม
ข่อยนี่ปะ มันตายเดียว
บ่ยำดิ้นเดี๋ยวเขา
ป่าไปเลย
อืม
ไปทำมา บรรยากาศวงผ้าเขา หอยย่างคำกินเขาง่าย พี่น้องครับ แซ่บบ่เอ็มละ
แซ่บๆครับ
รายการ ผู้ได้เมาซ่ามาขึ้น ซื้อจังเกาะเวอร์เลย เวอร์เรียนซื้อจังเกาะ
อันชื่อเขต
เออคำเขียด
เว้ยเลย
จนตายืดเว้ย แก้ว อืมแก้วพี่น้องแก้วมาได้พี่น้องเด้อ มากินข้าวน้ำกันครับ กินน้ำนี่แหละท้องแสบ